โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเห็นแล้วนะครับ ก็คือว่ามีนะครับในส่วนของนะครับรูป สาม ดี นะที่สถาปนิกกำลังนะครับ อันนี้ไม่ได้ final นะครับกำลังจะมีการ ปรับปรุงนะหรือว่าทำเรื่องของหน้าตาทางเข้านะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน อ่า Engineer Full Time นะครับ วันนี้ยังเป็น Engineer Full Time อยู่แต่ ขออนุญาต ไม่ on site นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวนะต่อจาก คราวที่แล้วนะครับ ก็คือว่ามีหลายๆท่านนะครับ อยากจะดูแปลนนะว่าแปลนของแต่ละห้องแต่ละสนามเป็นยังไงนะครับ จากเดิมที่เราเคยดูในส่วนของงานระบบไฟฟ้าเนาะที่เรามีการออกแบบนะครับ คงจำมาได้ถ้าใครจำไม่ได้ก็กลับไปดูคลิปเดิมนะว่าการออกแบบเรื่องของโคมไฟทำไมถึงไม่ติดตั้งบนหลังคานะครับ วันนี้เราจะพาเดินเข้าไปในอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เพื่อจะดูว่าแต่ละห้องแต่ละห้องของอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกนะมีห้องอะไรบ้างนะครับ เอาคร่าวๆนะขออนุญาตไม่ลงลึกนะครับ เพราะว่ามีหลายห้องที่อาจจะดู วุ่นวายนิดหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเราค่อยๆทยอยไปนะครับ จาก ผังบริเวณนั้นจริงๆก็แก้ไขนะสังเกตดูว่า revise หลายรอบนะโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเห็นแล้วนะครับ ก็คือว่ามีนะครับในส่วนของนะครับรูป สาม ดี นะที่สถาปนิกกำลังนะครับ อันนี้ไม่ได้ final นะครับกำลังจะมีการ ปรับปรุงนะหรือว่าทำเรื่องของหน้าตาทางเข้านะนี่เอาแอบเอามาให้ดูก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ final นะ แล้วก็อาจจะ ดูยังดิบๆนิดนึงนะ สีอาจจะยังไม่ได้มีการ render ที่ดีนะครับ ส่วนนี่นี่นี่แอบแอบไหนๆก็แอบแล้วนะครับ เอามาให้ดูไปเลยนะฮะ ก็คือว่าส่วนด้านหน้าของทางเดินเข้านะครับ หลังจากที่มีการ เสร็จแล้วนะ ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ ทางทางเข้านะ ก็จะอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ ตราสโมสรนะครับ อยู่ด้านบนนะครับของประตูทางเข้านะครับ ส่วน ด้านซ้ายขวาก็จะมีคำว่าลำพูนวอริเออร์นะ ก็หน้าตาก็จะ นี่ประมาณนี้นะครับ ใคร อย่างที่บอกครับยังไม่ final นะในนี้ไม่ final นะครับ อาจจะลอง render อยู่นะครับ รูปภาพสีต่างๆอาจจะดิบๆนิดนึงนะครับ แต่เราวันนี้เรามุ่งไปที่แปลนนะ ใครอยากดูแปลนตามมาครับผม วันนี้เราก็จะเน้นนะ ไม่ได้เน้นในตัวของ สาม ดี นะครับ เพราะว่ามีบางคนอยากดูแปลนนะครับ เราก็เลยจะเอาเรื่องของแปลนมาให้ดูนะครับ จะเห็นว่ามีการแก้ไขนะมาหลายเวอร์ชันนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันของงานระบบไฟฟ้าด้วย แล้วก็งานสถาปัตยกรรมด้วยนะครับ มีการย้ายโน่นย้ายนี่ไปค่อนข้างเยอะนะ แต่วันนี้เราเอาที่แบบล่าสุดล่าสุดแล้วกัน ตอนนี้ก็ยังมีมีปรับอยู่นิดหน่อยนะครับ เราจะไปที่อัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นฝั่ง เออเดี๋ยวนะ โอเค เอาฝั่งฝั่งทิศตะวันตกดีกว่านะครับ ฝั่งทางทิศตะวันตกนะ หรือว่าทางทิศตะวันออกก่อนดี เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อันไหน เดียวกัน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ เอาเป็นทิศตะวันตกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าทิศตะวันตกเนี่ย เป็นทิศที่เรียกว่า ใช้งานนะ เยอะที่สุดนะครับ เนื่องจากว่ามีห้องหับต่างๆเนี่ย อยู่ใต้ อาคารเนี่ย เยอะหลายห้องนะครับ ซึ่งแน่นอนแล้วครับ ทางที่เราให้ดูเมื่อกี้นะ จะเป็นทางเข้านะครับ เป็นเกตที่หนึ่งนะ จะเรียกว่าประตูหนึ่งนะครับ เป็นทางเข้าหลักของตัวอัฒจันทร์ที่เราให้ดูเมื่อกี้นะครับ ห้องด้านซ้ายของ ประตูหนึ่งนะครับ จะ เป็นในส่วนของห้องขายตั๋วนะ ด้านขวามือนะครับ มีพอขายตั๋วก็จะมีห้องของห้องขายของฝากนะ ก็คือห้องขายของที่ระลึกนะครับ แต่จริงๆนี่ห้องเล็กๆ คือแบบเหมือนกับว่าใช้ในช่วงงานแข่งหรือว่าอาจจะแบบเป็นในช่วงของเอ่อปิดสนามนะครับ อาจจะใช้ตัวนี้แต่ห้องใหญ่ๆอยู่ด้านนอกอาคาร เดี๋ยววันหลังค่อยพาดูนะครับผม อ่ะ เข้ามาครับ หลังจากภายในก็จะมีประตูอีกสองประตูนะ ที่ได้ใช้กันบ่อยๆนะครับ สำหรับอันนี้เป็นสำหรับตัว ผู้ที่มาดูนะ เป็นสำหรับแฟนๆนะครับ ก็จะเป็นเกตที่ สอง แอล นะครับ กับก็คือเกตที่สองเนี่ยมีสองข้าง ก็คือ L left นะครับ กับ right นะครับ left ซ้ายกับ right ขวานะครับ เป็นเกตที่สอง ขึ้นบันไดที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆนะ อ่า เดี๋ยวไม่แน่ใจผมจะแทรกรูปให้ดูได้หรือเปล่านะครับ ก็คือว่าเป็นบันไดที่เราเคยขึ้นไปตอนนี้ทำเรื่องของราวบันไดแล้วนะครับ ก็จะเดินขึ้นไปแล้วขึ้นอัฒจันทร์นะครับ มีสองข้างเนาะ ก็คือมีบันไดอยู่สองอันนะครับ ก็คือด้านซ้ายกับด้านขวาเป็นเกตสองนะครับ ด้านซ้ายกับขวาเป็น L กับ R นั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งนี้เกตสามนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ให้เข้าตรงนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเข้าไปเพื่อจะใช้สำหรับ พวกนักกีฬาหรือว่าท่านอื่นๆนะ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายนะกับ แฟนๆนะครับมากนัก เนื่องจากว่าจะเป็นการกันพื้นที่นะครับ อันนี้เกตที่สามเนี่ยจะมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะจะเข้าไปแบบนี้นะครับ มีทั้งหมดด้านนี้นะฮะจะมีทั้งหมดห้าประตูด้วยกันนะครับ ก็คือเกตที่หนึ่งนะครับ เกตที่สองมีสอง สองด้านซ้ายขวา แล้วก็เกตที่สามมีสองด้านซ้ายขวาครับผมครับ พอหลังจากที่เดินผ่านเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ใน เกตที่สองกับอย่างที่บอกเกตสองเนี่ยจะเป็นซ้ายขวาเนาะจะใช้บ่อยมากๆนะครับ เกตที่หนึ่งกับเกตที่สามเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่แล้วก็นักกีฬานะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้าแต่วันนี้ในเมื่อเป็นแปลนนะเราจะเข้าเกตที่หนึ่งกันไปนะครับในตรงกลางของสนามเลยนะครับตรงกลางของสนามเนี่ยพอเข้าเกตเข้าไปนะครับจะเดินทะลุเข้าไปนะครับเป็นห้องต่างๆนะที่เกี่ยวข้องในไทยลีกนะครับต้องการห้องสำหรับทีหนึ่งอะไรบ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นห้องพักกรรมการนะครับห้องตรวจสาร เสพติดนะครับเนี่ยฮะมีห้องตรวจสารเสพติดนะครับเป็นห้องปฐมพยาบาลนะครับสำหรับนักกีฬาเป็นห้องพักของท่านกรรมการนะครับด้านซ้ายมือจริงๆเราเคยเข้าไปห้องนี้มาแล้วนะเป็นล็อกเกอร์แล้วก็เป็นของห้องพักนักกีฬานั่นเองห้องน้ำที่เราเคยเข้าไปมาทีหนึ่งจากคลิปที่แล้วด้วยถ้าใครอยากรู้ว่าห้องน้ำจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็เข้าไปดูได้มีคนบอกว่าห้องน้ำเอ่อนั่งมองหน้ากันจริงๆแล้วในห้องน้ำมีในส่วนของ partition นะกั้นอยู่แต่ยังไม่ได้ติดตั้งเท่านั้นเองนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการติดตั้งครับผม ห้องพักนักกีฬานะครับในส่วนห้องพักนักกีฬานะครับจะมีสองฝั่งนะครับเหมือนกันนะครับจริงๆก็คือจะบอกว่าสองด้านเนี่ยจากตัวกลางสนามจากเกตที่หนึ่งทะลุเข้าไปเนี่ยเหมือนกันนะครับจะแตกต่างกันตรงหลังจากที่ตรงเข้าไปเนี่ยทะลุนี่คือออกอุโมงค์นะเราเคยดูอุโมงค์ในตัวสนามมาแล้วนะครับก็คือว่าจากเกตที่หนึ่งเนี่ยจะเดินทะลุเข้าอุโมงค์แล้วก็ลงสนามไปได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีด้านซ้ายขวานะครับก็คือเป็นห้องพักนักกีฬาของฝั่งทีมเหย้าเนาะก็คือฝั่งเจ้าบ้านแล้วก็ฝั่งทีมเยือนนั่นเองนะครับจะมีซ้ายขวาขนาดห้องเท่ากันเลยนะครับขนาดห้องนี้เท่ากันเลยสำหรับลำพูนเนี่ยถือว่าใจกว้างมากนะคือให้ห้องพักนักกีฬาเนี่ยสองข้างเท่ากันนะครับบางที่เนี่ยอาจจะคงเคยเห็นแหละหลายๆที่นะครับห้องทีมเยือนจะเป็นห้องเล็กๆนะไม่ค่อยได้ตกแต่งอะไรมากแต่สำหรับที่ลำพูนวอริเออร์นี่ตกแต่งเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เกียรติตัวทีมเยือนมากนะครับห้องในขนาดไซส์พอๆกันนะครับเมื่อกี้ก็จะมีในส่วนของห้องประชุมนะแล้วก็ห้อง แอล โอ ซี นะครับเป็นห้องของทีมงานนะครับที่ ผู้ตัดสินแล้วก็เป็นคณะกรรมการของไทยลีกนั่นเองนะครับมีห้องประชุมด้วยนะครับเสร็จแล้วห้องแถลงข่าวนะครับมีสองห้องนะหนึ่งก็จะเป็นห้องเล็กๆนะครับเป็นห้องแบบขนาดเล็กจัดงานไม่ไม่ใหญ่มากหรือว่าเป็นห้องที่แบบ จัดงานกิจกรรมอื่นนะครับแต่ถ้าเป็นห้องแถลงข่าวจริงๆเราเคยเข้าไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับจะเป็นห้องใหญ่อยู่ด้านซ้ายเออโทษด้านขวามือสุดนะครับของตัวอัฒจันทร์นะครับเราเข้าไปเข้าไปแล้วก็จะเห็นว่าห้องเนี่ยเป็นห้องแถลงข่าวที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับแล้วก็ใช้ในการ สำหรับการแข่งขันนะครับหลังจากที่แข่งขันสินะครับแถลงข่าวก่อนก็ได้นะอ่าก่อนแข่งก็ได้นะครับหลังแข่งก็ได้นะครับใช้สำหรับ จริงๆมีที่นั่งนะระบุความจุนะครับของห้องพักสื่อมวลชนเนี่ยต้องได้ห้าสิบที่นั่งนะซึ่งแน่นอนครับดูจากแถวก็ได้อยู่แล้วนะครับมีสิบแถวก็สบายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนี้เนี่ยสามารถที่จะจุนะครับนักข่าวได้ห้าสิบท่านเข้าไปพร้อมๆกันอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีโต๊ะสำหรับแถลงข่าวครับผม ชั้นที่หนึ่งนะครับจะมีคร่าวๆประมาณนี้เราแอบไปดูชั้นที่สองกันอีกนิดนึงนะชั้นที่สองเราเคยขึ้นมาแล้วนะครับก็คือว่าหลังจากที่เราเดินขึ้นจากด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกตสองด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะซ้ายกับขวานะครับจะขึ้นมาเนี่ยฮะเดี๋ยวผมซูมให้นิดนึงก็คือว่าเกตที่สองนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาเนาะก็เดินขึ้นมาทะลุแล้วก็ไปนั่งตามตำแหน่งนะครับที่นั่งของตัวเองนะครับได้เลยนะครับแต่ในความพิเศษของมันก็คือความพิเศษของสนามนะครับก็คืออยู่ที่ห้อง วี ไอ พี ด้านบนนะเราเคยไปเดินเล่นๆกันแถวนั้นแล้วนะครับว่าห้อง วี ไอ พี เนี่ยมี อยู่ด้านบนนะครับของสุดด้านบนสุดของตัวอัฒจันทร์นะครับแล้วก็มีห้องน้ำด้วยวันนี้ขอเนี่ยซูมเข้าไปนิดนึงนะตรงกลางของอัฒจันทร์นะครับจะมีห้องสำหรับตัดต่อภาพนะเป็นคาเมล่าหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นห้อง วี ไอ พี เดี๋ยวผมนับนิดนึงนะหนึ่ง สอง สาม สามนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้อง วี ไอ พี นะครับด้านบนจริงเราเคยไปดูไปดูมุมจากห้องซ้ายมือสุดนะกลับไปดูคลิปเดิมอีกทีก็ได้นะครับห้องซ้ายมือสุดนะห้อง วี ไอ พี นะครับจะเห็นวิวนะครับเห็นมุมมองที่เป็นยังไงกลับไปดูได้ในคลิปเดิมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคร่าวๆนะวันนี้เอาให้พอหอมปากหอมคอนะครับจากอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะ ด้านบนนะครับที่มีห้อง วี ไอ พี นะถึงสิบสี่ห้องนะครับอยู่ด้านบนอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะคงจะพอเห็นคร่าวๆนะครับเห็นลางๆนะของตัวอัฒจันทร์ได้มองภาพออกง่ายขึ้นนะครับว่าเวลา ตามผมนะเข้าไปดูในตัวอาคารนะครับจะได้มองภาพออกว่าผมอยู่ห้องไหนนะถ้ายังไง คลิปนี้น่าจะเอาเท่านี้ก่อนนะครับเป็นอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกฝั่งเดียวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีว่าอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกมีอะไรบ้างซึ่งตะวันตกเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับฝั่งนู้นอาจจะไม่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันอีกทีนะว่าจะเป็นยังไงรอบนี้ขออนุญาตฝากรูปสวยๆจาก นะครับ การ render ของสถาปนิกเบื้องต้นนะเป็นด้านรูปด้าน อัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกของสนาม ลำพูนวอริเออร์ครับแล้วยังไงถ้าชอบแบบนี้นะ ก็เม้นกันมาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เพราะที่นี่คือ สนามกีฬาไม่ใช่สิ สนามใหม่นะครับ ลำพูนวอริเออร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ